พอได้ปืนหน่อยพอได้ปืนหน่อยอ้าว ซอมบี้มาแล้วคนดูสวยยิงซอมบี้แตกครับ มาว่ะมาว่ะ takedown สวยกระโดดกัดเอือกเอือกเอือก เฮ้ยกัดสิเราได้กลับมาเป็นคนว่ะคนดู กิจกรรม Lucky Coin ซีซั่น2 แจกมือถือ Poco X6 Pro และของ limited มากมาย ดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Warzone Mobile นะครับท่านผู้ชมนะโคตรเทโคตรตึงโคตรอันตรายอ่ะคนดูก็วันนี้เราจะมาเล่นเจ้าตัวเกม Warzone Mobile กันนะครับ เนื่องจากที่ว่า patch นี้นะครับมีการอัปเดตมาใหม่นะครับท่านผู้ชมนะโคตรเทผมบอกเลยว่าตึงจัดๆเลยนะสำหรับ patch นี้เนาะท่านผู้ชมนะมันคือ patch ในส่วนของ 3.7.0 นะ มีโหมดซอมบี้เข้ามาใหม่นะครับท่านผู้ชมนะนี่ Zombie Royale นะครับโอ้โหเทคนดูเอาว่าต้องเล่นแล้วแหละ Zombie Royale no ตรึง no god นะคนดูมาคนดูเราจะมาเล่นเลยนะครับ แล้วก็ เกมรอบนี้เนี่ยเขา optimize มาดีมากเลยนะ สามารถปรับคุณภาพกราฟิกอะไรต่างๆ ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับแบบปรับแบบคุณภาพกราฟิกตรงนี้แล้วก็ความละเอียดตรงนี้ปรับได้หมดเลยนะท่านผู้ชมนะFPS อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ปรับได้แล้วนะครับเนาะแล้วก็อย่างที่บอกเลยนะครับว่า เขาเรียกว่าอะไรนะiPhone นะครับท่านผู้ชมนะ iPhone 8 iPhone 12 นี่ถูก Optimize มาแล้วก็ CPU ที่เป็น Dimensity ถูกแก้บั๊กแก้อะไร Optimize มาเป็นที่เรียบร้อยนะอย่าลืมไปอัปเดตแล้วก็มาเล่นกันด้วยนะครับ แล้วก็มีอีเวนต์มาใหม่นะ อีเวนต์โรคระบาดนะท่านผู้ชมโคเท โคเทโคตึงเลยครับฟรีอันนี้เก็บไว้ซื้อของนะท่านผู้ชมนะนี่ผมจะเก็บไว้ซื้อของนะครับ ว้าว อันนี้เอา hazard hazard เรายังเหลืออยู่เหรอวะ นี่นี่นี่อันนี้เป็นอีเวนต์ใหม่นะท่านผู้ชมนะตัวละครอะไรใหม่นะครับโอ้ สำหรับใครที่เป็นสายฟรีนะก็มาเล่นรุ่นของกันได้นะครับ มาคนดูเตรียมตัวครับ let's go ไป มาเลยเว้ย มาเลยเว้ยโคตรเท วู้ฮู้มาว่าโอ้โห มาถึงก็ปล่อยผมลงไปเจอเลยเหรอเอาเฮ้ยทำไมตัวละครเราไปไหนอะ เอา เกมมันติดบั๊กอะไรอ่ะ เกมอย่างเน่าเลยนะเนี่ยคนดู Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้วเกม Call of Duty Warzone Mobile ในราคาประหยัดและถูกสุดๆ แอดไลน์ Richman Shop X อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ หรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ บัตรเติมเกมคุ้มๆ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีพร้อมบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 10 เดือนตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกเติมง่ายเติมไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น โอ้เฮ้ย อยู่ๆเกมก็เน่า กูจะรู้ว่าวะเฮ้ย โอเค นี่ผมปรับแค่ 60 เฟรมพอนะท่านผู้ชมนะ ที่จริงปรับสูงกว่านั้นได้นะ แต่ผมอยากให้โทรศัพท์ผมลื่นๆ ลงเลยครับ ผมมีจุดที่แบบว่าจะไปลบตรงนี้ดีนะ เฮ้ย แต่ว่าเอ้า skin ตัวเราหายไปไหนวะคนดู what the heck นี่จุดหลบของผมนะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะ เย่ฟ้าบนี่ มุมนี้รับรองได้กินครับคนดู เย่ come on baby เฮ้ย เฮ้ย take down มันสักหน่อยนะคนดูนะ เอาดิเอาดิ skin แม่งหายไปไหนวะเฮ้ย อ้าว skin มาเฉยเอ้า skin มาเฉยเลย งงเลยนะ เฮ้ยมันมีกล่องอยู่นี้นี่ตอนแรกอะ คนดูกล่องหายว่ะ มุมมองเกมผมมันใช่รอยยี่ไหมเนี่ย <laughs> เอางงเอ้ยกล่องอยู่นี่โอเค พอได้ปืนหน่อยพอได้ปืนหน่อยอ้าว ซอมบี้มาแล้วคนดูสวยยิงซอมบี้แตกครับ มาว่ะมาว่ะ เอซูเปริ ยังมีจุดซุ่มผมอยู่นะครับ อ้าวโฮเกอร์ 60 นัด ซูเปริโอเค ไปคนดูขึ้นจุดนี้นะครับ อันนี้เป็นจุดซุ่มประจำของผมเลยนะคนดู วู้ฮู้ เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย <laughs> เออมันใส่กันอยู่นั้นเลยมันใส่กันอยู่นั้นเลย ไม่เห็นเราไม่เห็นเราคนดู โอเค ซุ่มก่อนเลยครับหมอบเลยดิ แล้วผมไปเปิดตั้งค่ายมันเป็นในส่วนของ FPS แบบไม่มีขีดจำกัดดีกว่าคนดูนะ มันเหมือนว่าศักยภาพของมือถือพี่มันไม่ได้ดึงออกมาใช้นะ <laughs> เฮ้ยตรง100 เมตรตรงนั้นโอ้โหแต่จุดซุ่มตรงนี้ผมดีแล้วอ่ะคนดู แต่ว่าของตรงนั้น ผมมันล่อตาล่อใจ ปั๊บ จุดซุ่มผมโคตรดีเมื่อกี้ อันนี้พี่กำลังหนีออกจากจุดซุ่มดีๆเลยนะเนี่ยคนดู เอาละโอ้โห100 กว่าเฟรมคนดูได้อยู่นี่ optimize มาดีจัดโอ้โหเต็มเลยเว้ยแถวนี้ อัดซอมบี้ซะหน่อย สวย ไล่ยิงซอมบี้ชิวๆได้เลยนะเนี่ยคนดูทั้งคนทั้งซอมบี้นี่แถวนี้ แต่มันเป็นจุดซุ่มเมื่อกี้เนี่ยผมมาตรงท่าเรือนะโอเคนะเอาไว้หนีซอมบี้ได้นะครับจุดนั้นนะ ไอดีเตอร์ไป เอาดิ เฮ้ย เฮ้ยซอมบี้บ้าเอ้ย บ้ากะ ไอซอมบี้บ้า แกนะแก กูเป็นซอมบี้ด้วยเลย เฮ้ลงตรงนี้แหละ ซอมบี้ก็มีวันตายนะครับมันจะมี skill ไว้ใช้ด้วยนะ skill แรกเป็น skill คำราม skill สองเป็นแบบโยนระเบิดควันอย่างนี้ skill สามถ้ากดค้างมันจะเป็นการกระโดดนะอย่างเงี้ย yes เลย เอาเว้ย เหมือนเราเห็นเงาเงาว่ะคนดู คนแน่นอนครับตรงนั้น Takedown สวยกระโดดกัดเอือกเอือกเอือก เฮ้ยกัดเสร็จเราได้กลับมาเป็นคนว่ะคนดูเดี๋ยว หามุมซุ่มดีๆก่อน จุดนู้นแล้วกันคนดูนะ เนี่ยลอยไปก่อนนะครับ นี่จุดนี้จุดนี้จุดนี้ปั๊บลอยแล้วล่องลงไปครับ สวย เปลี่ยนปืนก่อนเลยครับอย่างแรก เอาเว้ยเอาเว้ย เว้ยวันแดงเดือดเลยว่ะคนดูตรงเนี้ย โหดจัดจัดโหดจัดจัด ผมจะซุ่มอยู่นะครับคนดูผมจะไม่ออกไปยืนยิงนะ เดี๋ยวตายฟรีนะครับ ซูมได้ตรงนี้ตรงนี้ซูม โอเค เอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยอ๋อ มันนั่นนี่ คนดูวงมันบีบผมต้องไปแล้ว แนะนำไม่เอา LMG มาดีกว่านะคนดูนะสำหรับการเล่นไอ้ตรงนี้นะครับ ครับ หลบหลบย่องย่องหลบหลบย่องย่อง เอ๊ มาไหมวะตรงนู้นมีคนนะครับท่านผู้ชมนะ หลบไปก่อนหลบไปก่อน เฮ้ยเอาชีวิตรอดจัดๆคนดูแต่ถ้าบู๊กับซอมบี้ก็มันอยู่นะเฮ้ยอย่างพี่ต้องบู๊กับซอมบี้ว่ะคนดูไม่เอาว่ะไม่อยากซุ่มว่ะคนดูนะไม่บู๊กับซอมบี้ก็บู๊กับคนน่ะคนดู มาดิ สวยสวยโดนอยู่แต่ไม่ตุย เอาว่ะเอาว่ะ เฮ้ยมีคนขี่รถมา เอาดิเอาดิ สวย ปืนนี้ไม่ค่อย work เลยว่ะคนดูมันยิงระนัดยิงระยะ 2-3 นัดแรกดีอยู่นะ LMG เนี่ย เย่ วงมาแล้วนะฮะท่านผู้ชมนะ ปั๊บ หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูก การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง 400,000 คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire PUBG Mobile ROV Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant 8 Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact LOL Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ www.richmanshop หรือ Facebook Richman Shop Line @richmanshop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop ซอมบี้มันก็สามารถที่จะกลับมาเป็นคนได้นะ ถ้าไปคิวผู้เล่นด้วยกันเองหรือว่าในส่วนของ เรียกว่าอะไรวะ ในส่วนของเก็บวัคซีนนะครับท่านผู้ชมนะ เนี่ยแต่ว่าเราต้องระวังทั้งคนทั้งซอมบี้นะครับท่านผู้ชม เอาดิเอาดิสวยล่วง นี่ซับเลย เอาเว้ย เฮ้ย คนนั่นน่ะ เอาสิ smoking weed smoking weed ซอมบี้ สวย โหลดก่อก่อนนะคนดู เอาเว้ยอย่างตึงอย่างตึง เอาว่ารอบนี้จะที่หนึ่งไหมคนดู แต่ปืนเราไม่ค่อย work เลยนะ <laughs> ผมเอา LMG ที่แบบว่าช่วงยิงต้นมันดีนะครับแต่ช่วงยิงปลายแผ่วนะ ก็พอได้ไถอยู่พอได้ไถอุ๊ยวงมาละ บีบมายัง อุ๊ย สวย สวยล่วง ว้าล่วงเหมือนกัน บ้ากาได้เป็นซอมบี้แล้วนะครับคนดูวู้ฮู้ ลงระเบิดแก๊สดีไหมล่ะเอื้อ ตอนนี้ผมเครื่องระเบิดแก๊สไปก่อน วู้ฮู้ เข้าไปข้างหลังถ้าข้างหลัง take down มันได้ก็จบเลยนะคุณดูนะ ผมลามก่อน ไว้ เป็นซอมบี้โนตึงครับซอมบี้ก็มันอยู่นะคนดูแต่ซอมบี้ก็มีวันตายนะ ใช่ว่าไม่มีวันตายนะครับคนดู ปิ้ว วงเริ่มวิ่งแล้วนะคนดูตอนนี้ อยู่นอกวงก็ไม่ดีนะครับ เนี่ยตอนนี้ผมต้องหาตัวมันก่อน นอกวงไม่น่ามีนะอันนี้ เด้ง หวยว้าตายเหมือนกันทำได้แค่มันล้ม <laughs> โคตรมันโคตรตรึงนะคนดู เอาว่าตึงจัดตึงจัดมาดูดิเราจะได้แต้มเท่าไหร่นะครับในการเล่นอันนี้ สวยเลื่อนแรงนะครับท่านผู้ชมนะ คะแนนเรา 2,475 คะแนนนะแล้วก็สังหารโอเปอเรเตอร์ไป 7 สังหารซอมบี้ไป 2 ชีวิตเวลาเอาชีวิตรอดไป 4.20 นาทีนะครับท่านผู้ชมโคตรตึงโคตรก๊อต เดี๋ยวต้องมาจัดปืนใหม่สักหน่อยนะคนดูผมว่าปืนมันไม่ค่อย work เท่าไหร่วะสำหรับอันนี้นะเดี๋ยว ขอจัดปืนใหม่ก่อนนะครับเตรียมอุปกรณ์ ผมว่าปืนที่มันน่าจะเอาไอ้พวกนี้อยู่ต้องเป็นตัวนี้แหละ LMG กับอันนี้อ๋อเป็น loadout 2เหรอ snipe นี่ผมไม่อยากเอามาใส่มาเลยนะจริงๆแต่ snipe นี่แรงนะครับถ้านัดเดียวอาจจะตุยได้เลยนะถ้าโดนนะถ้ายิงโดนพวกซอมบี้นะครับ snipe เนี่ยแรงไอเนี่ยอันนี้ก็ CQ Gladiator เนี่ยแป๊บนึงนะผมปรับใหม่ก่อนนะ MK9 เหรอ โอ้นี่ก็ work คนดูแป๊บนึง เอาเนี่ยนี้ต้องเป็นอันนี้คนดู100 นัดโนตึงของเรา ปั๊บใส่ลำกล้องซะหน่อยกระบอกปืนสวย โอเคอันนี้ต้องใส่ลงไปนะครับนี่ช่วยได้ช่วยได้ ความแม่นยำ โอเค ใส่แทนในตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะ ใส่ลูกลอกใหญ่แล้วก่อน กูดบอยสติกเกอร์ เอาเครื่องรางเอาเครื่องราง ไหนวะเครื่องรางนี่โคตรตึง snipe นี่ผมว่าผมควรเปลี่ยนจริงๆนะ snipe เนี่ยไม่ได้ว่ะ ไม่น่ารอดนะครับมันยิงดีก็จริงแต่ว่า มีโอกาสที่ลงไปแล้วจะไม่รอดมากเลยนะเฮ้ยมอส นี่ก็น่าจะแรงอยู่เหมือนกันนะคุณดูนะโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวCall of Duty Warzone Mobile ใน patch ใหม่นะท่านผู้ชมนะ patch 3.7.0 นะภาคซอมบี้นะท่านผู้ชมไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะท่านผู้ชมนะสำหรับวันนี้บิ๊กโคกตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคตรตึง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย